แอบไปซ้ำกับเมียของท่านลอร์ดจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่ในโบสถ์ไม่วายยังไปเผลอซ้ำกับแม่ชีทุกคนอีก เปิดเรื่องมาที่มาเซโตเขาเป็นคนรับใช้ของลอร์ดบรูโน่แต่เพราะความหงี่ที่มากเกินไปของฟรานเซสกาภรรยาสุดรักของท่านลอร์ดทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลฟรานเซสกานั้นหมดรักท่านลอร์ดไปนานแล้วนั่นทำให้ฟรานเซสกาต้องหาชายอื่นเพื่อสนองความใคร่ของนางซึ่งหวยก็มาตกที่มาเซโตครับทั้งคู่จะแอบลักลอบมาจัดหนักกันทุกครั้งเมื่อมีโอกาสแต่ความลับนั้นไม่มีในโลกคืนนั้นทุกคนหลับกันหมดแล้วแต่มาเซโตกับฟรานเซสกาก็ยังจัดหนักกันไม่เลิกแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะจัดหนักกันเสียงดังเกินไปหน่อยนั่นทำให้ลอร์ดบรูโน่ตกใจตื่นและเดินตามหาต้นเสียงจนมาพบกับทั้งคู่กำลังจัดหนักกันอยู่บนเตียงคาหนังคาเขามาเซโตรีบวิ่งหนีออกจากห้องไปส่วนลอร์ดบรูโน่ก็วิ่งตามมาติดๆมาเซโตวิ่งมาถึงห้องนอนและรีบตีเนียนนอนหลับทันทีลอร์ดบรูโน่ก็ไล่ฟังเสียงหัวใจของคนใช้ทุกคนจนมาถึงเตียงของมาเซโตและเขาก็โป๊ะแตกในที่สุดเพราะเสียงหัวใจของมาเซโตนั้นเต้นแรงผิดจากคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดลอร์ดบรูโน่จึงตัดผมของมาเซโตและบ่นพึมพำกับตัวเองว่าตอนเช้าจะได้รู้สักทีว่าใครเป็นคนที่อึบเมียกูแต่หารู้ไม่ว่ามาเซโตได้ยินแผนการของเขาทั้งหมดเขาจึงรีบเอามีดไปตัดผมคนใช้ทุกคนเพื่อทำลายแผนการของลอร์ดบรูโน่รุ่งเช้าคนใช้ทุกคนต่างสงสัยและลือกันว่าปีศาจมาตัดผมของพวกเขาส่วนลอร์ดบรูโน่ก็หัวร้อนที่หาคนอึบเมียไม่เจอแต่แม้มาเซโตจะรอดตัวไปได้แต่ความต้องการของฟรานเซสกานั้นไม่มีที่สิ้นสุดเมื่ออยู่กันตามลำพังนางก็พยายามจะจัดหนักกับเขาอีกครั้งแต่ครั้งนี้โชคไม่ดีเหมือนครั้งที่แล้วทั้งคู่โดนจับได้กลางวันแสกๆเลยครับมาเซโตวิ่งหนีผู้องครักษ์อย่างไม่คิดชีวิตเขาหลบหนีเข้าไปในป่าและเจอกับบาทหลวงซึ่งกำลังวุ่นๆอยู่เพราะเขาทำผ้าไหมที่ต้องขนไปขายตกน้ำหมดเลยมาเซโตเห็นดังนั้นจึงเข้าไปช่วยเขาช่วยเก็บผ้าจนครบบาทหลวงจึงถามกับมาเซโตว่ามีอะไรที่ข้าพอจะตอบแทนเจ้าได้บ้างมาเซโตก็เลยบอกว่าข้าขอแค่ที่พักอาศัยก็แล้วกันบาทหลวงก็ตอบตกลงและทั้งคู่ก็เดินทางกลับไปที่โบสถ์ด้วยกันพอถึงโบสถ์บาทหลวงก็แนะนำให้แม่ชีอาวุโสได้รู้จักกับมาเซโตเขาหลอกนางไปว่ามาเซโตเป็นคนหูหนวกเป็นใบ้ที่ทำสวนเก่งเอาเรื่องทีเดียวเลยล่ะเมื่อนางได้ยินดังนั้นก็วางใจให้มาเซโตเข้ามาอยู่ที่โบสถ์ได้เพราะนางคิดว่าเป็นใบ้ก็ดีจะได้ไม่ซ้ำรอยเหมือนคนสวนคนเก่าที่ต้องออกไปเพราะแม่ชีสาวๆไปทำร้ายเขาโทษฐานที่พูดมากเกินไปซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงพอมาเซโตเข้ามาทำงานที่โบสถ์แม่ชีสาวๆก็ต่างสนใจในตัวเขาแต่มันก็ค่อนข้างลำบากน่าดูเพราะเขาสามารถพูดได้ตอนที่อยู่กับบาทหลวงเท่านั้นเพราะถ้าคนอื่นๆรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นใบ้คงจะยุ่งไม่ใช่น้อยมาเซโตเริ่มสนิทกับเหล่าแม่ชีจนกระทั่งลามไปจนถึงการซ้ำกันเริ่มแรกก็แม่ชีอเลสซานดรานางเข้ามาผูกมิตรกับมาเซโตยังออกหน้าออกตามากและระหว่างที่มาเซโตกำลังทำสวนอยู่นั้นอเลสซานดราก็คุมความหงี่เอาไว้ไม่อยู่และเข้าปลุกปล้ำมาเซโตเล่นเอาซะมาเซโตมีอารมณ์และเกือบจะควักหนอนน้อยของเขาเอามาเสียบให้รู้แล้วรู้รอดไปแต่เขาก็คุมสติเอาไว้ได้แล้วหยุดความคิดเมื่อครู่เมื่อมาเซโตหยุดอเลสซานดราก็เห็นด้วยว่าควรจะหยุดเพราะถ้ายังทำต่อไปแล้วเกิดมีคนมาเห็นขึ้นมาจะต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆและวันต่อมามาเซโตก็โดนปู้ยี่ปู้ยำอีกรอบนี้มาแบบแพ็คคู่มาต้าและเฟอร์นันดาเข้ามาตอนที่มาเซโตกำลังทำงานอยู่ในโรงนาพวกนางพากันถอดเสื้อผ้าของเขาและจัดหนักกับเขาแบบ threesome จนหนำใจวันต่อมามาเซโตก็เริ่มได้ใจจึงแอบเข้าไปในห้องของอเลสซานดราและเข้าจัดหนักกับนางอย่างเมามันแต่แล้วจู่ๆแม่ชีอาวุโสกับท่านบิชอปก็เปิดประตูเข้ามามาเซโตจึงเผลออุทานออกมาด้วยความตกใจนั่นจึงทำให้อเลสซานดรารู้แล้วว่าเขาไม่ได้เป็นใบ้แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเคลียร์กันเพราะต้องรีบหาที่ซ่อนให้มาเซโตซะก่อนอเลสซานดราให้มาเซโตไปซ่อนอยู่ใต้เตียงมาเซโตก็ซ่อนอยู่ในนั้นพอแม่ชีอาวุโสกับท่านบิชอปออกไปจากห้องมาเซโตก็กระโดดหนีออกนอกหน้าต่างไป อเลสซานดราก็เดินตามหาเขาจนไปเจอเขาอยู่ในฟาร์ม มาเซโตก็ยอมสารภาพว่าเขาไม่ได้หูหนวกเป็นใบ้หรอก แต่ก่อนที่จะได้คุยอะไรกันมากไปกว่านี้ แม่ชีจิเนวาร่าก็เดินหลอนน้ำท่อมเข้ามา ที่นางเมาเพราะนางเก็บสมุนไพรมาได้และนึกอยากทำยา เลยนำมันมาต้มหวังจะกิน แต่กลิ่นของมันออกฤทธิ์หลอนประสาท นางก็เลยขาดสติและคลุ้มคลั่งอย่างที่เห็น เมื่อนางเดินเข้ามาในฟาร์ม อเลสซานดราก็รีบหาที่ซ่อน ส่วนมาเซโตก็เกือบโดนจิเนวาร่ากระทำชำเรา แต่นางเกิดหลอนจนได้ยินเสียงทูตสวรรค์จึงวิ่งไปตามหาต้นทางของเสียงนั่นซะก่อน มาเซโตจึงรอดตัวไป นางหลอนไปเรื่อยจนมาเจออเลสซานดราที่หลบอยู่ นางก็เลยถามว่าเข้ามาทำอะไรในนี้ อเลสซานดราก็ตอบว่าเข้ามาหาฟางเฉยๆไม่มีไร แล้วจู่ๆมาต้ากับเฟอร์นันดาก็เดินเข้ามาและเดินเอามีดมาจี้คอมาเซโตพร้อมทั้งเอาผ้ามาปิดตาของเขาเอาไว้ แล้วทั้งคู่ก็พามาเซโตเข้าไปในป่า เมื่ออเลสซานดรากับจิเนวาร่าเห็นดังนั้น ก็รีบสะกดรอยตามพวกนางเข้าไปในป่าทันที ที่นั่น พวกนางรู้ได้ทันทีว่ามาต้ากับเฟอร์นันดาไม่ใช่แม่ชีธรรมดาธรรมดาละ พวกนางเป็นแม่มดและกำลังจะใช้มาเซโตเป็นเครื่องบูชายัญในพิธีกรรมของพวกนาง จิเนวาร่าซึ่งยังหลอนน้ำท่อมอยู่ก็คุมสติไว้ไม่อยู่เลยวิ่งเข้าไปทำลายพิธีของพวกนางและช่วยชีวิตมาเซโตได้สำเร็จ พอกลับถึงโบสถ์จิเนวาร่าก็ตะโกนเปิดโปงเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนได้ทราบ เมื่อได้ยินเสียงตะโกนทุกคนก็เลยรีบวิ่งออกมาจากห้องนอนเพื่อมาดูว่าโหวกเวกอะไรกัน ตอนแรกจิเนวาร่าก็เปิดโปงแค่มาต้ากับเฟอร์นันดานั่นแหละครับ แต่เพราะฤทธิ์น้ำท่อมอยู่ๆอเลสซานดราก็โดนเปิดโปงด้วยเฉยเลยครับ เรื่องที่นางไปจัดหนักกับมาเซโตนี่ความแต่งนั่นแหละครับ อเลสซานดราก็เลยเปิดโปงจิเนวาร่ามั่งว่านางเป็นยิวแต่หลอกคนอื่นว่าไม่ได้เป็น และก็เริ่มทะเลาะกันบานปลายโยงเรื่องคนนั้นคนนี้มามั่วไปหมด ผลสรุปทุกคนในโบสถ์ก็โดนเปิดโปงความลับกันทั่วหน้าเลยครับผม รุ่งเช้าท่านบิชอปจึงให้บทลงโทษแก่ทุกคนตามความหนักเบาของความผิดที่ก่อ ซึ่งแม้แต่แม่ชีอาวุโสและบาทหลวงก็โดนด้วย แต่ไม่ได้โดนเพราะจิเนวาร่าเปิดโปงนะครับ เมื่อคืนพวกเขาตกใจเสียงโหวกเหวกของจิเนวาร่าก็เลยรีบวิ่งออกมาดู และก็โดนจับโป๊ะได้ว่าพวกเขาแอบไปจัดหนักกันเพราะแม่ชีอาวุโสรีบเกิดเลยเอากางเกงในของบาทหลวงมาสวมแทนผ้าคลุมหัวครับ พวกเขาทั้งคู่ก็โดนโทษหนักเลยครับ ท่านบิชอปลงโทษให้บาทหลวงโดนลดขั้นจากตำแหน่งบาทหลวงไปเป็นพระธรรมดาและโดนสั่งย้ายไปที่โบสถ์อื่นอีกด้วย แต่ก็ยังไม่หนักเท่ามาเซโตเขาถูกส่งตัวกลับไปหาลอร์ดบรูโน่และลอร์ดบรูโน่ก็ตัดสินใจว่าจะไม่ประหารเขา แต่จะทรมานเขาให้สาแก่ใจที่ริอาจมาอึภรรยาของเขา บรรดาแม่ชีสาวๆเริ่มเปิดใจคุยกัน และขอโทษกันและกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และตกลงกันว่าจะไปช่วยมาเซโตออกมาจากคุก ตกดึกพวกนางเข้าไปในคุกที่มาเซโตอยู่ และพาตัวเขาออกมาได้สำเร็จ ส่วนบาทหลวงกับแม่ชีอาวุโสก็นัดมาเจอกันในป่า และตัดสินใจจูงมือหนีตามกันไป เมื่อชายหนุ่มขี้ห